สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อกี้ไปซ้อมดนตรีมาครับ วันนี้นัดซ้อมกันที่วง วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 15 กรกฎาคม 2563 ครับ เมื่อคืนผมก็กว่าจะนอนหลับนะข่มตายังไงก็นอนไม่หลับ เพราะว่ามัวแต่ติดตามข่าวเรื่องเกี่ยวกับโควิดระลอก 2นี่แหละครับ เพิ่งกลับไปทำงานได้ไม่นาน ไม่รู้ว่าจะได้ล็อกดาวน์หรือปิดอีกเมื่อไหร่ คงต้องลุ้นกันนะครับ พูดตรงๆเลยก็ถ้าปิดอีกก็คือเจ๊ง นะ ก็ไม่รู้ว่าทางการจะมีมาตรการช่วยยังไงนะฮะ ไม่อยากพูดมากนะฮะ พูดไปเดี๋ยวก็ไม่พอใจกันอีก เมืองไทยก็อย่างนี้แหละครับ พูดความจริงไม่ค่อยชอบกัน นะ รับกันไม่ค่อยได้ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เหมือนกับว่าตั้งกฎ ขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ปฏิบัติเอง มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วจะโทษใครอ่ะ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แอปพลิเคชันของ Youpik สักนิดหนึ่งนะฮะ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่า ท่านที่มักจะชอบซื้อของออนไลน์นะครับ นอกจากท่านจะใช้แอปพลิเคชันของ Lazada หรือ Shopee แล้วเนี่ย ผมแนะนำของ Youpik อีกอันหนึ่งนะครับ คืออันนี้นะอันนี้นะ Youpik มันจะปิ้นกันหน่อยนะฮะ เพราะเป็นกล้องหน้านะครับ ลองกดเข้าไปนะฮะ Youpik เห็นไหมฮะ Youpik ก็จะเป็นแอปพลิเคชันในการซื้อของออนไลน์เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ Lazada หรือ Shopee นั่นแหละ แต่ Youpik นี่จะเป็น เหมือนเป็นพี่น้องกับ Lazada นะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ Youpik เนี่ย เวลาเราซื้อของนะครับ เราจะได้ cashback หรือเงินกลับคืนมาด้วยนะฮะ มีทั้งส่วนลดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมลองเทียบละ ตอนแรกผมเลยเอ๊ะ มันจะราคามันจะถูกกว่าแอปอื่นจริงเหรออะไรเงี้ย ลองมาเช็คดูก็โอเคนะ เพราะว่า Youpik เนี่ยเขาดีลกับเจ้าของสินค้าโดยตรงเลย โดยไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะครับนะ เขาก็เอาค่าโฆษณาเนี่ยนะมาจ่ายให้เรา เวลาเราซื้อของเราก็ได้ cashback และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราแนะนำให้เพื่อนนะครับ ใช้แอปนี้นะ เวลาเพื่อนมาซื้อของ แล้วใส่รหัสคำเชิญของเรานะครับ เราก็จะได้ ค่าคอมนะครับ นะไปด้วย ก็ได้ทั้งขึ้นทันล่องนะฮะ ยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับนะลองโหลดไม่ยากหรอกครับ นะโหลดเสียเวลานิดเดียวนะ แล้วก็ศึกษานิดๆหน่อยๆ หน้าตามันก็เหมือนกับพวกไอ้ Lazada หรือ Shopee นั่นแหละ แต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยก็คือ cashback กับค่าคอมทำให้เรามีรายได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อของอย่างเดียวแล้วก็หมดเงินไปโดยไม่ได้กลับคืนมาเลยนะยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกับแอป Youpik นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ